พี่ในฐานะตัวแทนสปอนเซอร์ทุกรายนะคะ ก็ขออวยพรให้น้องเพชรมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ การงานก็รุ่งเรืองนะคะเฮงๆปังๆค่ะนะคะ สุดท้ายแล้วนะคะ เรียนเชิญพี่โอแล้วก็คุณน้ำนะคะ เจ้าของ Hard Rock นะคะ ขึ้นมาบนเวทีด้วยนะคะ ค่ะ จะเป็นการมีมอบรูปไว้ด้วยนะคะ
สัทธาสุขีภวันตุเต
สาธุค่ะ
ปีที่แล้วหนูจำได้ค่ะแบบนี้เลย
พี่โอฮะเชิญข้างหน้าเลยค่ะ ใช่ค่ะ ขึ้นเวทีได้เลยนะคะ แล้วก็คุณน้ำด้วยนะคะ จะแจกเป็นคนไหมคะ อ่ะ ได้ งั้นก็ขอพี่โอก่อนนะคะ โอคะน้องเพชรพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่โอขอแวะก่อนนะคะ อ่า ปรบมือสิคะรออะไรกันคะ
เฮ้ยเพื่อนรัก
มีอะไรจะพูดไหมคะ
ก็เห็นเพื่อนตั้งแต่ฟันหลอตัวเท่าเนี้ย นิ้วเนี้ยแล้วก็เล่นกีตาร์โอ้โห เอาละเขาเรียกว่าแรงบันดาลใจเยอะแยะชอบดนตรีอะไรเงี้ย เราก็ ฉันก็เห็นเธอ ฉันก็เห็นเธอตั้งแต่เด็กๆนะ นะเพื่อนนะ ดีใจมากๆเลยว่าพัฒนาไปไกลมากเลย วันเกิดเนี่ยเราคิดอยู่เสมอว่าใครให้โอกาสเราพ่อกับแม่ เพื่อนๆ พี่ๆน้องๆหรือใครก็ตามที่มอบสิ่งที่ดีๆให้เราทั้งคำพูด ความปรารถนาดี วิธีการต่างๆก็ขอให้เก็บไว้เพื่อพัฒนาตัวเองต่อไปนะครับ หนูมีสิ่งที่ดีๆอยู่แล้ว สิ่งเหล่านี้มันจะบ่งบอกว่าหนูเป็นคนที่เคารพ ตัวเองเคารพผู้อื่นที่ให้โอกาสหนู พ่อแม่ รักหนูตลอดเวลาแหละให้โอกาสหนู ได้เรียนรู้เกี่ยวกับดนตรีนะขอให้รักษาแล้วก็พัฒนาต่อไป สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควิวัชชันตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนสีลิสสะนิจจังวุฑฒาวจานิโรจตาอายุวันโนสุขังพลัง Happy birthday หนูถือได้นะ ใจมาก โอเค เอาตรงนี้ถือได้
อ้าว ได้ได้
ของใครของมันอย่าไปแย่ง
ไม่ได้ตีน่าคิดว่าจะพี่โอจะได้ถือทั้งหมดไง
ผมอาจจะ sense humor เยอะไปหน่อยก็อำไปทั่วเลย <laughs> Happy.
ปรบมือให้พี่โออีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ เดี๋ยวเรียนเชิญคุณน้ำด้วยนะคะขึ้นเวทีค่ะ วันนี้เรามีสถานที่สวยๆนะคะซาวดีๆได้เพราะคุณน้ำเลยนะคะ
ก็ขอให้น้องเพชรนะคะ ก็มีความสุขมากๆนะคะ สุขภาพแข็งแรง แล้วก็ มีแรงบันดาลใจในการทำเพลงต่อไปนะคะ ก็ยังไง Hard Rock Cafe ขอสนับสนุนด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ปรบมือให้คุณน้ำอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ อ่ะน้องเพชรอันนี้ก็ได้ค่ะลูก
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็เนื่องใน งานนี้นะคะ เป็นวันเกิดของน้องเพชรเองอายุ 15 ปีค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณทีมงานนะคะ Back Up ขอบคุณร้าน Hard Rock Cafe ขอบคุณสปอนเซอร์ทุกรายนะคะ ขอบคุณพี่ดีน่าที่มาเป็น
ได้เลยค่ะ
พิธีกรให้หนูนะคะ
มีอะไรก็บอกพี่ได้เลยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมนะคะ ที่มาเป็นกำลังใจให้ทั้งที่นี่แล้วก็ในไลฟ์สดด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณ guest ทุกท่านด้วยนะคะ ขอบคุณพี่โอไลน์ค่ะ ขอบคุณนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านถ้าจะกลับบ้านก็คือเดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ
ปลอดภัยใช่ค่ะ
ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ โอเค thank you Hubis bye bye.
Thank you, Miss.